โอ้โหไฟลุกเลยสวัสดีครับ ไก่ย่างหม่าล่าโอ้ไฟแห้งพี่น้อง เออ สวัสดีครับ สวัสดีครับอันนี้ ย่างไก่ครับพี่น้อง ไก่ย่างหม่าล่าหม่าล่าครับ กินน้ำกันนะครับพี่น้อง นี่มีหลายตัวครับ แซ่บๆ วันนี้หนูทำอะไรลูก
จะมาปิ้งไก่
เอาปิ้งไก่ กินกินปิ้งไก่เหรอ
มี
ฮะ
มีเออ
มีกี่ตัว เอามานับดูที่ นี่โอ้อุปกรณ์เรา
หนึ่งสองสามสี่มีสี่
สี่ตัวห้าตัว
แล้วก็ อีกหนึ่งตัว
สุกไปแล้วไงตัวหนึ่ง
ก็อีกสี่ตัว
สุกไปแล้วตัวหนึ่ง
อันนี้ก็มาปิ้งตัวหนึ่ง
เออแล้วก็อยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง หม่าล่าครับ
หม่าล่าแบบใหม่นะทุกคน
จ้า
หม่าล่า มันสั่งมาก
ย่างไก่หม่าล่า ไก่ย่างหม่าล่า แบบแสบเลย
แต่คนคนรอก็คือหนูจะกิน
นี่ไง อันนี้ก็ไอ้อ้วนก็มารอกิน อันนี้อีกคนอันนี้กินอะไรครับ
กินตูดไก่
กินตูดไก่
จะใส่หม่าล่าด้วย
อันนี้ใส่หม่าล่าไหม โอ้โหอร่อยไหมจ๊ะ
อร่อย
อืม พอแล้วลูก เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอไก่ตัวนี้สุกก่อนนะ ดูดิ
เดี๋ยวจะมากินของ
โอ้โหแบบอร่อยเลย มาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสิกินดิ
ใครอยากกินก็
แบบแสบวันนี้ไก่ หม่าล่า ไก่ย่าง หม่าล่าครับ